ทุกคนคะวันนี้เราจะพาไปส่องแหล่งโบราณคดี saqqara ในประเทศอียิปต์ที่เกริ่นไปว่ามันคือการเปิดแหล่งเวิร์กช็อปการทำ mummy จากอดีตที่จะมาเติมเต็มความสงสัยเกี่ยวกับอียิปต์โบราณที่เราเคยมี ใกล้เมืองไคโรในอียิปต์มีแหล่งโบราณคดีชื่อดังระดับโลกที่เรียกว่า saqqara ที่นี่คือขุมทรัพย์ของนักโบราณคดีเลยก็ว่าได้ เพราะว่าตั้งแต่ปี 2018 เป็นต้นมา นักโบราณคดีขุดเจอของใหม่ๆกันแทบทุกปีเลยค่ะการค้นพบครั้งใหญ่ในปี 2022 ก็คือการพบโลงศพอียิปต์โบราณ mummy แมว mummy สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในยุคนั้น และรูปปั้นปิดทองนับร้อยกว่าชิ้นที่สุสานนั้น ทีมขุดเขาก็เจอโลงไม้ที่บรรจุ mummy ในแบบที่สมบูรณ์มากๆค่ะเยอะกว่า 250 ร่าง มีทั้งผู้ใหญ่และเด็ก เรียกได้ว่าเป็นบริเวณที่อุดมไปด้วย mummy มหาศาลเลยค่ะ เป็นที่น่าสนใจของนักโบราณคดีหลากหลายสำนักเลย เพราะไม่ใช่แค่ mummy เท่านั้นนะคะ มีของใช้โบราณ จารึกภาพวาด โลงศพต่างๆ และมีรูปปั้นทองสำริดของเทพเจ้าอียิปต์โบราณอีก100 กว่ารูป ซึ่งทั้งหมดนี้มีอายุราวๆ 2,500 ปีเลยทุกคนและยังถูกค้นพบสุสานสัตว์โบราณที่ saqqara ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกเรียกว่าบูบาสเตียม เพราะเป็นสถานที่บูชาบาสเตตก็คือเทพแมวนั่นเองค่ะ แล้ววิหารที่นี่ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อแมวอย่างเดียวค่ะ แต่สร้างขึ้นเพื่อเทพเจ้าองค์อื่นๆด้วย นักโบราณคดียังเจอรูปปั้นสำริดเทพเจ้ากว่า 150 รูป แถมยังเจอม้วนกระดาษปาปิรัสในโลงศพด้วยนะ ซึ่งคาดว่าจะยาวถึง 52 ฟุต อยู่ภายในโลงศพของมนุษย์ที่ชื่ออาโมส และมีเนื้อหาจากหนังสือแห่งความตายของอียิปต์ ซึ่งเป็นตำรานำทางผู้ล่วงลับไปสู่โลกหลังความตายนะคะในปัจจุบันม้วนกระดาษอันนี้ถูกคลี่ออกแล้ว และจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์อียิปต์ในกรุงไคโรค่ะ นอกจาก mummy แล้ว นักโบราณคดียังเจอโรงงานทำศพที่อยู่ใต้ดินของ saqqara มันคือโรงงานทำศพแห่งแรกที่ใช้ทำ mummy และฝังศพแบบครบวงจรเลยค่ะ เพราะว่าภายในนั้นมีถังขนาดใหญ่สำหรับเตรียมร่างและก้นหลุมที่ลึกลงไปอีกประมาณ 40 ฟุต ก็เจอห้องทำศพที่มีชามถ้วยเซรามิกเป็นร้อยๆใบเลยค่ะ ถ้วยพวกนี้หลายใบมีฉลากระบุน้ำมันและสารต่างๆ ก็คือจะมีสลักคำแนะนำในการใช้งานสำหรับทำ mummy ด้วยค่ะ แล้วสิ่งที่ค้นพบเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าที่คิดค่ะ เพราะว่าทำให้เราได้สูตรปรุงยาของคุณหมออียิปต์โบราณเนี่ยแหละค่ะ ส่วนผสมส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมาจากดินแดนที่ห่างไกลจากตรงนี้ด้วยนะคะ เช่นเรซินจากต้นเอเลมีฟิลิปปินส์หรือเรซินจากพิสตาเชียจากแอฟริกา สิ่งเหล่านี้ทำให้เห็นว่าธุรกิจทำศพในสมัยโบราณนั้นเนี่ยต้องอาศัยการค้าขายข้ามโลกที่เป็นระบบมากด้วยเช่นกัน แล้วทำไมชาวอียิปต์โบราณถึงต้องชอบมาฝังศพที่ saqqara กันล่ะคะ ก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยอยู่ใกล้เมืองเมมฟิส ซึ่งเป็นเมืองหลวงและศูนย์กลางทางศาสนาของประเทศอียิปต์ค่ะ saqqara จึงกลายเป็นสุสานหลักของเมืองหลวงไปเลย ฟาโรห์อียิปต์ในยุคแรกๆหลายองค์ก็ได้มาสร้างสุสานไว้ที่นี่ด้วยนะคะ เช่นฟาโรห์โจเซฟราชวงศ์ที่ 3 ที่สร้างพีระมิดขั้นบันไดบริเวณนี้แหละค่ะ และเจ้าหน้าที่ราชสำนักหลายคนก็ยังมาฝังที่ saqqara อยู่ดี แม้จะเกิดอาณาจักรใหม่ๆที่ไกลออกไป เพราะว่าที่เนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าแห่งความตายหลายองค์ ก็คือเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจของหลายๆคนค่ะ การค้นคว้าบริเวณ saqqara ในตอนนี้เป็นที่นิยมมากๆเลยค่ะสำหรับนักโบราณคดี แล้วมีการขุดวิจัยค้นคว้ากันมาโดยตลอด แล้วตอนต้นปี 2025 นี้เองก็มีการค้นพบที่น่าสนใจด้วยก็คือหลุมศพอายุกว่า 4,000 ปีของแพทย์ผู้รักษาฟาโรห์เขาคือคุณหมอชื่อเตติเนบิฟู มีฉายาด้วยนะคะว่าเป็นนักเล่นกลเทพีแมงป่องเซอร์เคตซึ่งความหมายก็คือเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องพิษจากการกัดนะคะ ในจารึกยังบอกอีกว่าเขาเป็นผู้อำนวยการด้านพืชสมุนไพรและเป็นหัวหน้าทันตแพทย์ด้วย ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญและหายากมากๆในอียิปต์โบราณ แล้วหลักฐานต่างๆที่พบก็บอกได้ว่าคุณหมอคนนี้น่ะได้อยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพของเขานะคะ คือต้องเป็นคุณหมอในราชสำนักที่รักษาฟาโรห์ด้วยอย่างแน่นอน ผนังสุสานของเขาก็ตกแต่งด้วยภาพวาดสีสันสดใสอยู่ในสภาพที่สวยงามจนลืมไปเลยว่าสิ่งนี้เนี่ยมีอายุกว่า 4,000 ปีเลยค่ะ สถานที่แห่งนี้เนี่ยมีพื้นที่ใต้ดินที่กว้างแล้วก็ซับซ้อนมากค่ะ การค้นคว้าก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ยังมีอีกหลายสิ่งที่รอการค้นพบอยู่อีกมาก ใครชอบเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีสารคดีใน Netflix ชื่อ Secrets of the Saqqara Tomb เป็นสารคดีของปี 2020 ค่ะ ไปดูกันได้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมติดตามช่อง CrobyFiles ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย